สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็หลังจากที่ เสียนุติดโลมไปนะครับ ทางฝั่งของรถแบคโฮนี่ก็เกิดขัดข้องนะครับ โอลิงปั๊มนะครับแตก น้ำมันไฮดรอลิกกระจุยกระจายเลย นะครับเจ้าฮิตาชิสองร้อยคันนี้ ของเสียน็อตนะครับที่มาขุดบ่อโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ที่บ้านเกตตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คราวนี้ก็ ต้องรอช่าง เนื่องด้วยเวลานั้นจวนจะได้เวลาเลิกงานแล้ว นะครับ ทีมงานพวกหกล้อนะครับทีมงาน สายมันของพวกเราเนี่ย ก็จะเดินทางกลับ บ้านหนองตะเสก่อน กลับไปที่พักนั่นก็คือ บ้านของเสียแม็กนะครับฐานทัพของทีมงาน เสียแม็กอยู่ด้านหน้าครับ ยอดอัศวินของเรา กลับไปพักก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา ชมกันต่อนะครับค่อยกลับมาเจอกันใหม่ ไฮไลท์โหดๆมันๆ ที่นี่ยังมีอีกนะครับ ได้เบอร์ป๋าเจาะแล้ว ต้องขอตัว กลับก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราค่อยจะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะกลับมาระเบิดความมัน กันต่อ คาดว่า ช่างก็น่าจะมาอยู่ มาทำทำเสร็จ วันนี้คงยังไม่ได้วิ่งนะครับ วันหลังก็มาลุยกันต่อ เสียนุออกก่อนแล้วครับตามด้วยยอดอัศวินข้างหลังก็จะเป็นเสียแม็ก สุดท้ายปิดท้ายนะครับคันที่สี่เสียกุ้งครับ ฐานทัพของพวกเราอยู่ที่บ้านหนองตะเสกตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ